น้องชื่อหยกกาญจนาค่ะ ตอนนี้กำลังแตกหลอดขึ้นมาอีกหนึ่งต้น อีกยอดหนึ่ง ปลายใบจะแหลมแล้วก็มีขอบสีขาว ด้านหลังจะเป็นเส้นสีขาว ก้านใบจะเป็นเส้นสีขาว ชื่อหยกกาญจนา น้องชื่อหยกกาญจนาค่ะ และต้นนี้ ชื่อบัลลังก์เงินค่ะ ก้านกระดูกจะเป็นสีขาวค่ะ ออกใหม่จะเป็นเขียวอ่อน แล้วก็เป็นเขียวเข้ม ชื่อ บัลลังก์เงินค่ะ น้องชื่อบัลลังก์เงิน ก้านใบเป็นสีขาวค่ะ ตระกูลอโกนิมาค่ะ ต้นไม้มงคล